ก็ครับสวัสดีครับผมพี่น้องชาว MIR4 ทุกท่านผมพบกับผมอีกแล้ว NOIDEAW ครับ
Nope.
ก็วันนี้ครับผมก็จะมี เคล็ดลับผมเทคนิคครับผมการเล่นอาชีพ lancer ผมหรือพลหอกนั่นเองว่า มันจะเฟี้ยวฟ้าวเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นจนถึงเลเวล 40 แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมเล่นเอาไว้ขุดแร่ผมก็จะมารีวิวเลยแล้วกันนะว่าที่ผมจับมานี่มันเป็นยังไงครับผมก็เรามาดู skill ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรครับผม ซึ่งอาชีพนี้ผมเป็นอาชีพที่ โดดเด่นมากทางด้าน PVP นะผมว่านะ เพราะว่ามี skill ที่มี CC ที่เยอะนะครับผมมีถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีถึง 4 skill เลยนะครับผมหรือมากกว่านั้นผมก็ไม่รู้นะอ่ะ skill แรกดีกว่า ก็คือ skill หอกมังกร ซึ่ง skill หอกมังกรนี้ก็จะเป็น skill ที่ ง้างนะครับผมแล้วก็พุ่งเข้าไปปึ้งหนึ่งทีครับผมซึ่งเป็น damage ที่รุนแรงมากครับผมฮิตเดียวแต่แรงมากนะบอกเลยว่า skill นี้ก็เป็น skill ulti ที่โหดเอาเรื่องครับผมโอเคต่อไปดีกว่า จู่โจมบดขยี้ ซึ่ง skill นี้ก็จะเป็น skill ที่เอาไว้เปิดนะครับผมเพื่อเปิดสถานะเอฟเฟกต์นะเมื่อโดนโจมตีนะก็คือ เยือกเย็นเยือกนั่นเองครับผมเป็นเวลา 5 วินาทีครับผมซึ่งโอ้โหก็เป็น skill ที่ไว้เปิดดีเหมือนกันนะบอกเลยก็ดีเหมือนกัน skill นี้ก็ควรที่จะใช้นะครับ ต่อไปผม skill ดาบจันเสียว เอ้ยไม่ใช่ ดาบจันเสียวนะครับแม่ก็เป็น skill ที่ เอาไว้ต่อ combo หลังจากเราเปิด skill บดขยี้นั่นเองครับผมเราก็มาต่อที่ skill นี้มันก็จะเพิ่ม มันก็จะมีสถานะที่ติดเย็นเยือกหรือยับยั้งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50% ครับผมโอเคไหมมันก็จะแรงขึ้นนะครับผมโอเคต่อไปผมเป็น skill CC ของคลาสนี้ผม ก็คือลูกเตะนิพพานโอ้โหเตะทีถึงนิพพานเลยเหรอพูดง่ายคือลูกเตะแล้วตายห่าพูดง่าย <laughs> ก็เป็น skill ที่มี CC นะครับผมซึ่งใช้ได้กับคน ได้ดีมากนะถ้าอัพยิ่งอัพสูงยิ่งติ้งโอกาสติดเยอะถึง 60% นะถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าอัพถึงเลเวล8นะครับซึ่งเป็น skill ที่โอ้โห ควรค่าแต่การเปิดมาก skill นี้
Nope.
โอเคต่อไปครับผม skill จู่โจม สองครั้งหรือ double จู่โจม
กูมีสองหี double หี
<laughs> ก็เป็น skill ที่ อีก skill หนึ่งที่สามารถเอาไว้ต่อ combo ได้กับ skill นี้ครับผมนี่จู่โจมบวกขยี้นะแล้วก็มาใช้ skill นี้ต่อแล้วเราก็มา skill นี้ต่อได้นะเดี๋ยวผมจะมาบอกทีว่าผมใช้ยังไงนะผมโอเคต่อไปครับผม skill ต่อไปครับก็คือ skill พายุกวาดล้าง ก็จะเป็น skill ที่เวลาใช้นะครับผมก็จะลบเขาเรียกว่าอะไรพลัง โจมตีกายภาพกับอาคมของ monster นะ100นะก็ทำให้ monster นะผมตีเราเบาลงนั่นเองครับผม skill นี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ควรใช้ ต่อไปครับผมหางมังกรนะครับผมก็เป็น skill อีก skill หนึ่งที่ แรงนะครับผม skill ที่แรงการโจมตี monster เพิ่มความเสียหายพลังโจมตี skill อีก 30% นะต่อ monster นะก็เป็น skill ที่โอเคนะเอาไว้เล่นกับเขาเรียกว่าไว้ฟาร์มมอนได้ครับผม โอเคต่อไปครับผม skill มังกรทะยาน ก็จะเป็น skill ที่อารมณ์เหมือนกับ skill ของ เต่าครับผมก็คือโดดขึ้นไปแล้วก็ใช้ skill ลงมาผมฟันลงมา ซึ่งเป็น skill ที่ผมไม่ได้เอาไปในใส่ไว้ใน shortcut นะเพราะว่าผมว่ามัน skill ที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะ มันอาจจะติดสถานะเย็นเยอะๆก็จริงแต่ผมว่าผมใช้แค่ skill นี้อันเดียวนี้ก็เกินพอแล้วครับผมอารมณ์เหมือนกับเต๋านะโอเคต่อไปครับผม skill จู่โจมบทขยี้ขยี้แล้วก็เป็น skill ที่มี CC หนึ่ง skill ครับผมโอ้โหแม่งตัวนี้มันจะ CC เยอะไปไหนเนี่ยตัวละครนี้ซึ่ง ผมบอกเลยสาย PP ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมก็เป็น skill ที่ เขาเรียกว่าอะไรหลังล่าจะเป็นคงกระพันใช่ไหม1 วิโอ้โหมีคงกระพันด้วยเหรอผมเพิ่งอ่านเพิ่งรู้เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดา ต่อไปครับผม กำแพงสายลม ก็เป็น skill ที่เอาไว้ยั่วยุ monster ให้เข้ามาหาเรานะผมซึ่งโอ้โหถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ฟาร์มมอนได้ดีนะผมว่านะ ก็ควรเอามาใช้เหมือนกันครับผมนะ ต่อไปผม skill นี้ที่มี CC แล้วก็คือ skill หอกทะลวงนะครับผมซึ่งเป็น skill ที่ เพิ่มมี CC แน่นอนผมยิ่งอัพเยอะ CC ก็เยอะครับผมล้มลงเนี่ยเมื่อโดนตัวละครนะโอ้โหบอกเลยว่าแม่ง โหดเกินอ่ะอาชีพเนี่ยผมว่ามันโหดจริงนะต่อไปผมก็คือ skill การดูดซับเองครับผมก็เป็น skill หนึ่งที่ผมว่าก็น่าจะดีแหละครับผมเพราะผมยังเล่นไม่ถึงไง ก็ สำหรับใครที่เล่นถึงก็นั่นแหละครับก็น่าจะดีนะผมว่านะแต่ผมก็เฉยๆนะผมว่าขอข้ามแล้วกันนะต่อไปผม skill จู่โจมสายฟ้าแลบนะครับผมก็น่าจะเป็น skill ที่ดีที่สุดแล้วมั้งสำหรับอาชีพนี้เพราะว่ามี CC skill หนึ่งแล้วผมมันจะมีเยอะไปไหนเนี่ยมี3มี4มี5 CC บ้างเนี่ยใช่ไหม ถือว่าเยอะนะครับ skill อาชีพนี้ CC เยอะจริงก็ โจมตีสำเร็จแล้วผมก็จะติดล้มลมครับผมโอ้โห เอาเรื่องโอเคสำหรับการจัด skill ผมก็ไปตามนี้ผมนี่ผมจัด skill ตามนี้โอเคผมก็ได้จัด skill เรียง skill ใหม่แล้วผมก็คือ skill เรียงผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็คือผมจะเอา skill จู่โจมบอกยี่ผมเปิดก่อนนะแล้วก็ตามด้วยดาบจันเซียวนะผมแล้วก็ตามด้วยจู่โจม2ครั้งแล้วก็มาตามด้วยเนี่ย skill ที่ผม กำแพงสายลมนะครับผมโอเคแล้วก็มาตามด้วย skill พายุกวาดล้างผมแล้วก็จบด้วยหางมังกรนะผมอันนี้ตามเนี้ยผมตามผมนะเพราะว่าผมเลเวลแค่40ครับผมก็จะใช้ skill ประมาณนี้ส่วนช่อง2ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมนี่ก็จะเป็น skill CC เป็นหลักนะก็เอาไว้วางไว้เผื่อแบบเราไป PVP เจอคนเราก็เปิด skill พวกนี้ได้ผมแล้วก็ตามด้วย skill พวกนี้ได้นะตามด้วย skill ช่อง1ได้นะครับผมก็ตามสไตล์ผมนะผมไม่ต้องเลียนแบบผมได้นะแต่ผมก็จะทำแนวทางให้ท่านได้ฟังว่าได้ชมว่ามันประมาณนี้ผมสำหรับการเล่นอาชีพ lancer หรือพลหอกได้ครับผมโอเคเราไปจัดกับ monster ดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าว่าเอ้ยมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ combo ประมาณนี้ผมโอเคมาผมก็จะมาจัดกับ combo ตัวนี้ครับผม นี่เลยปีศาจตัวนี้เอ้ย แล้วก็ตัวนี้ต่อตัดตัวนี้ต่อโอเค แล้วก็ตัวนี้ต่อครับผมมาผมลากมาแค่2ตัวมานะครับผมว่าก็เหลือๆแล้วโอเค ผมก็จะเปิดด้วย skill นี้ก่อนครับผมโอเคนะปึ๊บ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 พอสถานะติดอย่างนี้ปุ๊บเราก็ใส่นี่ต่อครับผมแล้วก็ตามนี้ แล้วก็ยั่วยุ monster ก่อนแล้วก็ skill นี้ต่อครับผมปาดแล้วก็ปาดอีกทีนึงเป็นไงผมประมาณนี้ผมก็หลักๆก็ประมาณนี้นะสำหรับการ combo ครับผมก็ตามนั้นผมส่วน skill CC นะผมก็ให้ไปแล้วแต่ท่านจะเรียงนะท่านจะเรียงมาที่หน้าแรกก็ได้นะแล้วก็ตามด้วย combo เหล่านี้ก็ได้ผมแล้วแต่ทุกท่านเลยผมซึ่งทำไมผมถึงมาเล่นตัว lancer หรือเปล่าก็หลักๆผมมาเล่น lancer เพราะอะไรเปล่าเพราะอย่างนี้ผมทุกท่านดูนะ งัดไปดี แล้วก็ไปดี แล้วก็จบ เอ้ยยังไม่ติดวะ โอ้โหจบแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง
ขำๆนะก็มีแล้วผมก็วันนี้ก็ฝากไว้ที่ผมสำหรับคลิป พลหอกครับผมก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้channel ผมด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วผมพบกันใหม่คลิปหน้าผม เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ